สวัสดีครับโกดังอัปเดตสเตชันเราจะมารีวิวกระสอบกางเกงขาสั้นเซ็กซี่หญิงนะฮะ อันนี้เป็นงานของ Diamond USA รหัสจะเป็น D 116 เดี๋ยวลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ฝรั่งเขาเรียกเซ็กซี่นะครับ sexy short นะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะไหนหยิบใช้อยู่ที่นี้อย่างเงี้ยครับมันก็จะสั้นๆนะครับงานออกมาสั้นๆอย่างนี้นะฮะเนี่ยตัวสีฟ้านี่ก็นะฮะสั้นๆ sexy short นะฮะ ก็คละเนื้อผ้านะครับสังเกตนะฮะมีทั้งผ้ายีนเป็นผ้าล่มบ้างผ้า cotton นะฮะ คละสีนะครับสีอ่อนสีเข้มนะครับ แต่เอวส่วนใหญ่จะเป็นเอวขอบนะครับแล้วก็บางตัวก็อาจจะเป็นกระดุมหน้าบ้างแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นซิปนะครับ ยีนก็มาพอสมควรนะฮะถ้ามองจากในกองผ้าแล้วนะครับ มีทั้งยีนเป็นสีพื้นลวดลายสีเข้มสีฟอกมาหมดนะฮะ เอวก็ดูแล้วปนๆมาทั้งเล็กทั้งกลางๆนะฮะ แต่โดยแฟชั่นแล้วส่วนใหญ่จะเป็นงานเอวต่ำนะฮะ บางชิ้นก็อาจจะเป็นแค่ว่าสาวรุ่นเด็กโตงั้นก็มีปนมานะฮะ เพราะงาน sexy short อย่างว่ามันกลุ่มเป้าหมายก็ต้องเน้นวัยรุ่นเป็นหลักนะฮะ ถ้าอายุเลยๆไปแล้วเริ่มเป็นแม่บ้านก็จะแต่งลำบากหน่อยแต่ก็มีบางคนก็สามารถแต่งได้นะฮะถ้า เขาเรียกว่า สัดส่วนของหุ่นยังเขาเรียกเพียวๆอยู่นะฮะ นี่มาเกือบครึ่งแล้วนะครับยังไม่ค่อยเจอเรื่องผ้าเลอะผ้าขาดนะครับส่วนแบรนด์ก็หลากหลายครับมีปนๆนะฮะแจมๆกันไปบ้าง หลากแบรนด์ฮะเมื่อกี้ผมเห็นมอสซิโม อย่างอันนี้มีมอสซิโมมานะ แล้วแต่นะฮะแบรนด์มีรีไวด้วยมั้งเนี่ยแวบๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยใช่เนี่ยตัวเนี้ยรีไวเนี่ย ก็มีแจมมานะฮะแล้วแต่ รีไวเมื่อกี้เจอจอแดชตัวนี้ของจอแดชนะฮะ แต่อย่างว่าครับผู้หญิงไม่ค่อยห่วงเรื่องแบรนด์เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ซื้อหาผ้าใส่กันก็เน้นว่าสวยโดนใจเอาเลยนะฮะ ว่ากันไปที่สวยโดนใจนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเลือกหากางเกงก็มองที่แบรนด์ก่อนอันดับแรกครับ ครับส่วนใหญ่นะครับหลายๆชิ้นก็นี่ฮะ sexy short มันก็จะเป็นงาน summer gym นะครับอย่างเงี้ยครับ American Eagle นะ ใช่ American Eagle เดี๋ยวนี้เปิดช็อปบ้านเราก็แพงนะครับ ไปเดินดูในช็อปบางทีชิ้นเป็นพันนะฮะพวกนี้ นี่ Hollister ฝรั่งเขาจะนิยมนะฮะแบรนด์พวก Hollister อะไรพวกนี้ หลายปีก่อนดาราฮอลลีวูดก็จะใช้กันเยอะเลย Hollister ลองโกยมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับปนมานะฮะยีนก็ได้เยอะอยู่นะฮะ แต่ในหลักการของกางเกงขาสั้นเซ็กซี่หญิงนี่ก็ต้องเอวไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าจะเน้นขายในกลุ่มวัยรุ่นหุ่นเพียวๆหน่อยนะฮะ เนี่ยวางตรงนี้เลยก็ได้ วางตรงหน้า ดูแล้วเนื้อยีนก็ได้เยอะอยู่นะครับ หลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยเป็นเนื้อยีน แต่เรื่องไซส์โดยรวมอย่างว่านะครับจะหนักไปทางสาวรุ่นนะฮะ เอวบางล่างน้อยนะครับ โอ้ตัวนี้มาฉลุเซ็กซี่เลยสีแดง โอเคมาโกยนั้นขึ้นมาเลย เอาละครับก็จะเป็นภาพรวมของตัว Sexy Short นะครับงานของ ผู้หญิงนะฮะ ยังไงก็ลองดูครับข้อมูลที่หน้าเว็บก็ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอคำถามเพิ่มเติมท่านก็ลองไลน์มาสอบถามหรือว่า inbox สอบถามมาได้นะครับ สำหรับ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ก็ลองกด follow ไว้นะครับเวลามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะไปขึ้นที่เฟซท่านด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ